สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของต้นชมพู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูต้นชมพู่ของเรานะครับผมวันนี้ต้นชมพู่ที่เราตอนมาจะเป็นชมพู่ทับทิมสยามนะครับผม แล้วเราก็มาดูนะครับ ลูก เราตอนมาแล้วมาปลูกที่ไร่เนี่ย สองต้นต้นหนึ่งเนี่ยโหลูกดกเต็ม อีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่มีลูกเลย ตรงนี้ มีลูกพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็คือมันอาจจะโดนพวกไม้ฟาดแล้วผมก็เลยมันดกมันเองหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราไปดูกันโอเค นี่เลย ต้องบอกว่าเราก็มี ที่เรายังไม่ได้ห่อก็มีนะครับ ถุงห่อเราไม่พอ นี่นะครับ ก็จะมี ถุงที่เราห่ออยู่ แล้วถุงที่เรายังไม่ได้ห่อ นะครับผมก็จะจำนวนปริมาณก็จะพอสมควรเลยนะครับ เราอาจจะต้องไปซื้อถุงห่อมาเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ โดยที่ว่า อ่าเราให้ดูลูกที่เราไม่ได้ห่อโอ้โหก็ลูกก็จะพอสมควรเลยนะครับ จะตรงนี้ก็คือเริ่ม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 แดงๆนะครับ เราห่อไว้กินนะครับผม นี้ดกมากนะครับ ถุงนี่นะครับ แต่ลูกเขียวๆอย่างนี้นะครับ ตอนลูกเขียวๆอย่างเงี้ยก็พยายามรีบห่อได้แล้วครับ เพราะว่าถ้างั้นโดนแมงวันทองต่อยแล้วเราจะไม่ได้กิน นะครับผมตรงนี้ ลูกก็จะใหญ่ๆหน่อย นะครับผม แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเราก็ปลูกนะครับ ตก ตกบ้างอะไรบ้าง ต้องบอกว่าเราไม่ได้บำรุงนะครับ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับผม เป็นอะไรที่ ปลูกเองกินเองนะครับ ไม่ได้คิดขายนะครับผม ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเก็บกินลูกหนึ่งอ่ะร่วงละร่วง ร่วงอ่ะดูนะครับ ชมพู่นะครับ ชมพู่นะครับนี่ กินนะครับว้าวจะอร่อยขนาดไหน อือหือยังไม่สุกยังไม่เกลือ รสชาติก็จะตรงนี้ก็ออกฝาดฝาดหวานหวานนิดนึง แต่ก็จะฝาดหน่อย เพราะยังไม่แก่ครับ อืม อืม ผมต้องบอกว่าที่นี่มั่นใจ ว่ากินได้เลย เพราะว่า เราไม่ได้ฉีดอะไรอยู่แล้ว อือหือ อ่างงครับอือหือ แล้วก็มีต้นที่นี่เดี๋ยวเรามาห่อเพิ่มอีกสัก สิบกว่าถุง เสร็จแล้ว ที่เหลือก็ให้กระแต นกอะไรพวกเนี้ยกินกันครับ แล้วเราไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะไม่ไม่มีเลย ต้นอยู่ที่อยู่ข้างๆกันก็จริงครับ แต่ต้นนี้ไม่มีเลย ผมต้นตัวผู้ปะเนี่ย อืมไม่มีเลย แต่เราก็ไม่ได้รีบครับ ก็เกิดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เป็นไร นะครับผม นี่ครับต้นฝรั่งเรานะครับ ก็จะโทรมๆหน่อย นะครับ ฝรั่งเราก็ เราไม่กินก็เราก็จะมีเพื่อนๆมากิน แหม รอยแทะ พวกกระเต็นพวกอะไรอย่างเงี้ยกระเต็นกระแตก็โอเค นะครับ ลูกก็จะแดงๆโอ้โหเก็บ สักลูกสักลูกนี่นะครับ นี่ครับ อื้อหือเออหวานอ่ะ หวานดี
ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้า ไทยผลักดันการค้าระหว่างประเทศโดยใช้สิทธิประโยชน์ข้อตกลงทางการค้าสิบสอง
มันก็เหมือนมีหนอนนิดๆแต่ว่าหนอนจริงๆอ่ะเพราะมันยังไม่สุก
ฉบับ โดยเดือนมกราคมที่ผ่านมามีมูลค่าการค้ารวมกว่า
แต่แดงเนี่ยก็หวาน
ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
อืมก็โอเคครับ
ล้านเหรียญสหรัฐ กรอบความร่วมมือที่ใช้สูงสุด ห้า อันดับแรกคือ ความตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ
อือหือ
อาฟตา มูลค่าการส่งออกกว่า สามพันยี่สิบหกล้านเหรียญสหรัฐ
อันนี้ชมพู่นี้ปลูกปีที่
มูลค่าการใช้สิทธิ์
ปีที่สองนะครับ
พัน ล้านเหรียญสหรัฐ
นี่ก็จะแดงๆ
รองลงมาคือความตกลง
จริงๆเราไม่ต้องการอะไรมากครับ
อาเซียน มูลค่าการใช้สิทธิ์กว่า
ก็
หนึ่งพันสองร้อยแปดล้านเหรียญสหรัฐ
ปลูกกินปลูกอยู่ นะฮะ
ความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลีย
โอ้มีทุกอย่าง เดินท่ออะไรสวยให้
ความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น
มีโอกาสได้กิน
และความตกลงการค้าเสรีอาเซียนอินเดียตามลำดับ
นะครับผม ก่อนเราก็ทำ แถวเนี้ยแถวข้างบ้าน
ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเดินหน้าเจรจากรอบความตกลง
ปลูก มันกับอ้อยอ้อยก็
เพื่อลดอุปสรรคขยายโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยเพิ่มมูลค่าการส่งออกประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ
มีปัญหาว่าโห พอเขาจุดไฟทีหนึ่งเราก็รู้กลัวกัน ลามเข้าบ้าน นะปลูกมันก็ไม่ค่อยได้ครับคือ
สื่อสารธุรกิจรัฐบาลจากสำนักโฆษก
ก็ได้บ้างจริงเฉลี่ยแล้วไร่ก็มัน
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
โหได้เก่งๆก็สองพันเต็มที่แล้วสองพันสองพันห้านี้เหลือนะ ตัดต้นทุนดู มันก็ไม่ได้เยอะคือก็เปลี่ยนมาปลูกผลไม้ปลูกปลูกผลไม้อะไรที่อยากกินปลูกผักอะไรที่อยากกินเราก็ค่อยๆทยอยปลูกช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งต้นไม้ก็อาจจะสดชื่นน้อยหน่อย นะครับผม อือหืออร่อยอร่อย แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันข้างหน้านะครับบ๊ายบาย